สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ ยามนี้ยามเช้าๆ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะทุกคน วันพฤหัสบดีวันที่ 4 เดือนธันวาคม คศ 2025 นะคะ อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะคะ อีก 26-27 วันก็จะเป็นปีใหม่แล้วค่ะ วันนี้ขึ้น 14 ค่ำเดือนอ้ายปีมะเส็งนะคะ สีที่ควรเลือกใช้ขจัดอุปสรรคคือ สีเหลือง สีครีม และสีขาวนะคะ สีที่ใช้แล้วงานรุ่งคือสีแดง สีเขียวนะคะ สีที่ใช้แล้วความรักปัง สีเหลือง สีส้ม สีฟ้า สีน้ำเงิน สีทองค่ะ สีใช้เรียกทรัพย์วันนี้เรียกทรัพย์นะคะ สีดำ สีเทา สีที่ไม่ควรเลือกใช้เป็นกาลกิณีนะคะ ม่วงและชมพู อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับคนไหนที่เชื่อก็เลือกไปเลือกใช้ได้เลยว่าสีไหนที่เราชอบสีไหนที่มันเหมาะกับเราเนาะวันนี้ก็หยิบจับสี ลายนี้มาใส่ เพราะว่าเป็น ชุดนี้ซื้อมาก็คือยังไม่เคยได้ใส่เลยทุกคน ก็เลยลองเอามาใส่ดูซิหน้าหนาวแล้วเราก็มาใส่ดูเนาะ มันเป็นชุดที่สบายๆ ใส่สบายแล้วเวลาเราออกไปข้างนอกมันก็คลุม มันเป็นชุดยาวอะเนาะ เราเป็นคนที่ตัวไม่ใหญ่เราก็ต้องใส่ยาวๆเพื่อจะให้ดูแบบ ดูเหมือนเราสูงๆอะไรประมาณนั้น ถ้าชอบก็สั่งซื้อได้นะคะ มีขายอยู่ อันนี้จะเป็นของยี่ห้อในห้าง ยี่ห้อในห้างนะคะ Mix Mix โอเคนะคะ วันนี้ก็ออกมารายงานตัวให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ยืนยันตัวตนว่าสบายดีเนาะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนทุกท่านนะคะ ให้ปลอดภัยตลอดทั้งวันเนาะ เดี๋ยวยืนให้เห็นภาพพื้นหลังนิดนึง โอเคนะคะ ก็เก็บชั่วโมงได้ประมาณ 650 กว่านาทีแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ วันพฤหัสบดี วันที่ 4 เดือนธันวาคม คศ 2025 นะคะ วันนี้ขึ้น 14 ค่ำเดือนอ้ายปีมะเสงนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันพระนะคะ สีที่ควรเลือกใช้ขจัดอุปสรรคสำหรับวันนี้คือ สีเหลือง สีครีม สีขาวนะคะ สีที่ใช้แล้วงานรุ่งคือสีเขียว สีแดง สีใช้เรียกทรัพย์วันนี้ดำและเทานะคะ สีที่ใช้แล้วความรักปังคือ เหลือง ส้ม ฟ้า น้ำเงิน และสีทองนะคะ สีที่ไม่ควรเลือกใช้ เป็นกาลกิณีนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ คือสีม่วงและสีชมพูนะคะสำหรับคนไหนที่เชื่อในเรื่องสี ยึดถือในเรื่องสีสามารถที่จะเอาไปยึดถือได้ ถ้าเราไม่มีโชคในการเสี่ยงโชค เราอาจจะมีโชคในด้านการค้าขายอะไรประมาณนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆเนาะสำหรับเรื่องอากาศนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ทุกคนเข้าหน้าหนาวแล้ว วันนี้ที่บ้านเรา 22 องศานะคะ คาดว่ามีเมฆเป็นบางส่วนประมาณเวลาเที่ยงหรือ 12.00 นาฬิกา อาจมีลมกระโชกแรงสูงถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะวันนี้ แล้วก็จะมีแดดในช่วงเที่ยงนะคะ ช่วงเที่ยง ถ้าช่วงบ่ายก็จะเป็นมีเมฆเป็นส่วนมากนะคะ แล้วก็จะไปมีแดดอีกทีคือช่วง 4 โมง 5 โมงเย็นนะคะ 16.00 ถึง 17.00 นะคะสำหรับวันนี้พระอาทิตย์ตกเวลา 17:32 นาทีนะคะ อันนี้เราต้องเช็คทุกวันเพราะว่าสภาพดินฟ้าอากาศเราต้องรู้การเคลื่อนไหวของโลกอยู่ตลอดเวลานะคะทุกคน ก็ขอให้ปลอดภัยขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย แต่อยากจะบอกว่า สุขภาพสำคัญทุกคนอาการไม่ค่อยดีเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ค่อยจะสบาย ก็เลยขึ้นไลฟ์ไม่ค่อยเป็นเวลานะคะ ยังไงก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพ สิ่งไหนที่ทำก็ทำต่อไปเนาะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าผลงานเราออกมาจะเป็นยังไงสำหรับคนสร้างรายได้เนาะไม่รู้ว่าเหรียญจะขึ้นเหรียญจะไม่ขึ้นอะไรนั่นนู่นนี่ แต่การมีปฏิสัมพันธ์ก็คือสำคัญค่ะทุกคน แต่ว่าบางครั้งถ้าเราติดภาระเราก็จะยังไม่ไป ไปยังไม่ถึงอะไรอย่างนี้เนาะก็รอ เพราะว่าคนที่สร้างรายได้เขารู้อยู่แล้วว่าเรามีการสร้างรายได้แบบนี้นะ มีการทำแบบนี้นะ ไปเวลานี้นะ ยังไม่ว่างเวลานี้เขาจะเข้าใจกันเนาะให้ทุกคนส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะคำพูดที่ดีๆคำพูดสร้างสรรค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันและการแชร์เนาะโอเคนะคะสำหรับช่วงนี้ก็ออกมารายงานตัวแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันสวัสดีค่ะ